ไม่ฉีดไม่ฉีด
แม่แม่ดิ
เออ เฮ้ยหอมดีอ่ะ
โมเน่
ลองเช็คดู เป็นไง
น้ำ
เออ มันไม่ออก
อันนี้ได้จานนะ
เออต้องระวังใช่
ต้องระวัง
อืม ไป ต้องเฝ้า เสร็จ
บิด
ฮะ ต้องถามพี่ไอ้ว่าพี่ยังไงเขากระเป๋าเขาเยอะมากเลย
บิดบิด บิด
ฮะ นี่ของเรา
บิด
อืมทำให้เป็นต้องถามพี่ไอซ์ไปเสร็จแล้วเสร็จแล้วบ๊ายบายพี่พี่ ของพี่ไอซ์อย่าไปลื้อยุ่งของเขา สวยแล้วดูหน้าตัวเองก่อน พอแล้วพอแล้ว โซโซอุ้มอยู่จะลงแล้วจะลงขึ้นรถกันแล้ว
แม่
นี่ใช้แปรง
อิ ดิบ
ใช้แปรงก็ได้นะใช้แปรง
ดิบ
เออ ดูกระจกสิ